หนึ่ง สอง สาม เย้
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคน วันนี้มื้อเย็นนะคะ เอ่อสวัสดีทุกๆคนที่ดูอยู่นะคะ วันนี้มื้อเย็นมีไส้กรอกอีสาน มีหมกไข่ปลา มีผักหลายๆอย่าง แล้วก็มีขิง มีพริก แก้มด้วยค่ะ ให้ เอฟ ซี หรือว่าคนดูทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กดให้ยายให้ป้าให้แม่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ลงมือแล้วนะคะ กินไข่ปลาก่อน <laughs> หมกไข่ปลา มาอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ อืม ถั่วพู หมก ไข่ปลาอร่อยมากค่ะ หากินยาก ขออนุญาตใช้มือนะคะใช้แล้วด้วยถึงบอก <laughs> เอาละไส้กรอกอีสาน ใส่พริกลงไป ใส่ขิงลงไป อืม เปรี้ยวอร่อย เปรี้ยวอร่อยมาก อืม ใส่พริกไปด้วยไข่ปลา หากินยากไข่ปลา ขิง กินขิงอะดี คำใหญ่ ใส่พริกลงไป
แล้วช่องสิงคโปร์สองไปนมสดสองไปชาเขียวสองไปน้ำกาแฟสองไปโรเลี้ยงมาแล้วค่ะ
ขอโทษนะคะ เอฟ ซี เสียงดังหน่อย ผมมาขายของ
แล้วช่องสิงคโปร์สองไปนมสดสองไปชาเขียวสองไปน้ำกาแฟสองไปโรเลี้ยงมาแล้วค่ะ แล้วช่องสิงคโปร์สองไปนมสดสองไปชาเขียวสองไปน้ำกาแฟสองไปโรเลี้ยงมาแล้วค่ะ
อิ่มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ